ครับพี่น้องสวัสดีครับ วันนี้อาจารย์เพิ่มบ่ได้ไปต่อนกเด้อพี่น้องเด้อ พาพันถามาขุดมันครับผม มาขุดมันอยู่ในร่องสวนครับผม ขุดแต่เช้าแล้วพี่น้องเลย เอาจน เหี้ยย่อยปอกบอกละ พันถาสูวะ อ่าพันยุทธมาจากไหนสูวะนี่ <laughs> พูน พาคนงานมาพาลูกน้องมาขุดมันครับผม พูนผู้ซอยผมนั่งอยู่ในห่มพุ่น ใจถอดแล้วสมผู้ซอยครับผม เมื่อยว่าท่าน
ดูแต่เพิ่มดู แค่หลุมเดียวเนี่ย
เบิ่งเอาพี่น้อง ผู้ใดอยาก กินมันก็มาขุดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
กูดูเองเด้อ
มาขุดเองครับผมให้ฟรีครับผม นกเขาก็มาน้ำอยู่ครับพี่น้องพุ่นใส่ไว้ป่าพุ่น ใส่ไว้ในป่าพุ่นครับผม คลิปนี้ก็ อยากให้พี่น้องเห็นว่าจันเพิ่มว่าได้ต่อแต่นกเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ย
วันว่างครับวันว่างกับว่าขุดมันแต่เช้าครับผม มันแก้วครับผม
เนี่ยคุ้มหัวที่บ้านให้โยนมาเนี่ย เบิ่ง พี่โลกอาไหม
พานถาก็พุ่นขุดอยู่พุ่นแล้วครับพี่น้อง
ก็เนี่ยกองเนี้ยทั้งหมดเลยเนี่ย
พานถาพานหยดครับพี่น้อง โอ้พานหยดก็ดี <laughs> อ่า น้ำเข้าไปพี่น้อง นี่แหละครับชีวิตของ คนตอนกครับผมเช้าตอนก มื่อนี้เช้าตอนกมาหาขุดมันครับผม
โอ้โห แม่ กูเชื่อเลยล่ะ
ขุดมันในร่องสวนครับพี่น้อง คลิปนี้คือที่มีสมินเด้อพี่น้องเด้อ พอได้กินหอดกินเถิงกัน
เอามันไปใส่กันวะ
โอเคครับสวัสดีครับ